สวัสดีครับท่านที่เคารพรูปนี้คือเอ่อสี่แยกนิคมพัฒนาระยองนะครับ ตรงนี้เขาทำเป็นทางลอด ทำทางลอดเนี่ย รถข้างบน รถข้างบนเนี่ยก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับ รถทาง ทางหลักวิ่งลอดไปลอดมาแต่ข้างบนยังติดเหมือนเดิม สาเหตุที่รถติดเนี่ยเป็นเพราะว่ารถมันเลี้ยวขวาเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยยูเทิร์นทำอุโมงค์ทางลอดเนี่ยมันก็จะเป็นรูปนี้นะครับ มันหมดสมัยแล้วครับไอ้อย่างเงี้ยถ้าไม่ทำแบบเนี้ยทำเป็นแค่ไอ้ตรงนี้ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าตัวหนึ่งทางนี้ตัวหนึ่ง เพราะยูเทิร์นเกือกม้ายกระดับเนี่ยเขามีคุณสมบัติสอง สองอย่างคือข้ามแยกได้กลับรถได้เลี้ยวขวาได้ ทำสะพานก็เหมือนกันนะครับเนี่ยดูสะพานตรงนี้หนองปลือนะครับ ดูรถติดยาวเหยียด เนี่ย ทำถนนเป็นสิบเลน รถก็ยังติดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีคนบอกว่าถนนแคบรถมากวันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเราดูห่างออกไปกิโลหนึ่งไงไม่มีเลยรถพวกเนี้ย สาเหตุที่รถติดจริงๆแล้วมันเป็นรถติดไฟแดงเพราะรถมันจะเลี้ยวขวา วิธีแก้ก็คือทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย ห่างออกไปข้างละกิโลปัญหารถติดก็จะไม่มีเลย ไม่ว่าแยกไหนนะ อย่าทำอุโมงค์อย่าทำสะพานเพราะไอ้สองอย่างเนี้ยมันโบราณสมัยก่อนมันไม่มีไฟจราจรอัจฉริยะ ไม่มียูเทิร์นยกระดับเกือกม้าไง ตอนเนี้ยถ้าใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าร่วมกับไฟจราจรอัจฉริยะปัญหารถติดเนี่ยจะไม่มีเลยอ่า อย่างนี้ก็มีรถติดอย่างนี้ก็มีรถติด ฉะนั้นถนนที่จะพัฒนาต่อไปเนี่ย ทุกแยก ใช้ไฟจราจรอัจฉริยะแล้วชาวบ้านก็ไม่คัดค้านด้วย มีหลายคนบอกว่า ทำไม ทำไมเวลาทำถนนที่ไรชาวบ้านคัดค้านทุกที เพราะว่าชุมชนน่ะเขามี ชุมชนน่ะเขามี ถ้า อย่างแยกเนินโมกเนี่ย เนี่ยไฟแดงแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้า ถ้าเราทำไอ้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยไม่ต้องทำสะพานไม่ต้องทำอุโมงค์นะครับห่างออกไปข้างละกิโล รถก็จะวิ่งผ่านตลอดนะครับจะไม่มี จะไม่มีปัญหาเรื่องรถติดเลยเพราะว่า อ่า เนี่ยแยกหนองเสม็ดก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้แยกหนองเสม็ด หนองเสม็ดเนินโม่เกาะโพทำได้หมดนะครับทำเอยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าทั้งสองข้าง ปัญหาที่จะรถจะติดเหมือนหนองปลือเหมือนสี่แยกนิคมพัฒนาจะไม่มีนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบโบราณซึ่งตอนนี้หมดสมัยแล้วครับ ที่ว่าต้องทำอุโมงค์กับสะพานยกระดับอะ ใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับเนี่ยจะเขียนแบบออกมาอย่างนี้ ตรงเนี้ยเป็นสี่แยกนะครับไอ้ตรงนี้ถนนหลักสี่เลน ถนนสามสามหนึ่งเนี่ยทำได้หมดเลยสิบแห่งอะทำเป็นอย่างเงี้ยใช้ไฟจราจรอัจฉริยะถ้ายูเทิร์นยกระดับเกือกม้าห่างไปข้างละกิโล รถทางรองเนี่ยเวลาเข้ามากลางวันไฟจราจรอัจฉริยะทำงานเนี่ย เขาก็จะเลี้ยวซ้ายไปหนึ่งกิโลแล้วขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแล้วก็ข้ามแยกไปไอ้ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับเลี้ยวแล้วข้ามแยกไป แล้วถนนหลักเนี่ยเขาก็ใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยกลับรถได้ ถ้าทำเป็นสะพานเนี่ย ทำสะพานเนี่ย เขากลับไม่ได้กลับรถไม่ได้ ทำสะพานหรือว่าอุโมงค์เนี่ยเขาจะกลับรถไม่ได้มันจะลำบากนะครับ ฉะนั้น ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าดีที่สุดเพราะมันมีประโยชน์สามอย่างไง สุดเปลี่ยนสุขุมวิทให้มีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์ได้เลยนะครับ ตรงเนี้ย แล้วตอนเนี้ย ไปทำที่ไหนชาวบ้านก็คัดค้านเหตุที่คัดค้านเพราะต้องไปเวนคืนต้องไปโยกย้ายไงแต่ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยเราทำนอกชุมชนไม่ต้องโยกย้ายไม่ต้องอะไร ทำห่างชุมชนไปในสถานที่ที่เหมาะสมตรงที่ไม่มีบ้านคนก็ทำได้สะดวกนะครับ ครับต่อไปนี้จะพัฒนาถนนใช้ไฟจราจรอัจฉริยะกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับสวัสดีครับ